ตัวนี้เป็นลูกหมู bosch นะ มาด้วยอาการแบบนี้ครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆไหมประมาณนี้แหละก็คือมันติดติดดับๆแล้วก็เสียงเหมือนทุ่นช็อตด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ bosch นะ เป็นรุ่น GWS 060 นะครับ ก็เป็นตัวยอดนิยมอีกตัวหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาแกะซ่อมเปลี่ยนอะไหล่กันนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวทุ่นแหละ แต่เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงไป ที่เห็นกันเมื่อสักครู่เนาะอาการตัวนี้ก็คือเครื่องไม่แรงนะครับมีเสียงแปลกๆเนาะเหมือนทุ่นมันช็อตด้านในนะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือเครื่องมันติดๆดับๆนะ ก็เป็นประมาณนี้ เนี่ยตอนนี้ไม่ติดละเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รื้อนะหนึ่งก็คือแปรงถ่านอาจจะหมดหรือว่าแปรงถ่านเสื่อมเนาะอันนี้ถ้าบางทีเราก็เปลี่ยนแค่แปรงถ่านก็หายนะครับ แต่เท่าที่ผมดูแล้วเสียงแบบนี้น่าจะตัวทุ่นไปด้วยนะครับอันดับแรกก็แน่นอนนะครับถอดสายไฟก่อนนะสิ่งแรกที่เราจะทำนะครับก็คือในการเปิดตรงด้านท้ายของตัวเครื่องเจียร์นะครับ ตรงนี้เขาจะมีน็อตยึดอยู่ตัวหนึ่งนะ ใช้เป็นไขควงแฉกครับ โอเคเนาะอันนี้ให้ดูสภาพด้านในที่เขามานะครับ จะสังเกตเห็นฝุ่นเต็มเลยนะ การอย่างเงี้ยซึ่งจะทำให้ตัวเครื่องมือเราเสียเร็วมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำงานเกี่ยวกับที่มีฝุ่นเยอะๆแบบนี้แนะนำว่าให้ถอดออกมาแล้วก็เป่าทำความสะอาดนะโอเคเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขอดูแปรงถ่านก่อนนะ ตัวแปรงถ่านนะครับ ก็จะอยู่จุดนี้เนาะ นะครับ งัดตัวสปริงขึ้นมาเลยชึบ แปรงถ่านเหมือนจะติดด้วยนะ โอเคนะครับ แปรงถ่านแบบมีคราบอะไรเต็มหมดเลย ถ้าใครแกะหรือเองนะครับ ก็ลองฝนตัวแปรงถ่านทำความสะอาดนิดนึงแล้วทำใส่กลับเข้าไปใหม่ดูก่อนได้นะ ออกทั้งสองด้านเลยนะครับ เพราะว่าตัวเขาจะมีสองด้านตรงนี้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ดึงเฉยๆมันไม่ออกนะ ถ้าปกตินะครับ ตัวแปรงถ่านเราปลดแค่นี้ เราปลดแค่นี้แล้วดึงสายมันจะหลุดออกมาเลย อันนี้แน่นปักนะครับ เห็นไหมมีแต่ฝุ่นนะครับ คือตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราแก้นะครับ ตัวนำตัวแปรงถ่านมาฝนใหม่นะทำให้ดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น แบบเบื้องต้นก่อนเลยนะครับ โดยการทำความสะอาดตัวแปรงถ่านก่อนเนาะ โอเคนะครับ อันดับแรกเนาะ เราจะลองทำความสะอาดแปรงถ่านแล้วใส่กลับเข้าไปใหม่ก่อนนะครับ ว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ วิธีเช็ค ไล่ไปทีละระดับนะ หรือหาอะไรเขี่ยๆก็ได้เห็นไหมมันมีคราบ ที่ติดอยู่นะครับ อันนี้ก็ฝนออกไปเลยทำให้มันกลับมาลื่นๆเหมือนเดิม เดี๋ยวเราลองสวมกับ โอเคนะครับตอนนี้ลื่นแล้วเห็นไหมชึบชึบชึบ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกัน ชึบ เห็นไหมครับ นี่คือแก้แค่นี้กลับมาใช้งานได้แล้วนะตอนแรกก็คิดว่าตัวทุ่นอาจจะไปด้วยนะครับแต่ตัวเนี้ย ติดแค่ตรงแปรงถ่านเนาะเมื่อกี้มันสกปรกมากนะครับนี่ก็เป็นอันว่าเราดึงตัวแปรงถ่านออกมานะครับแล้วก็ทำความสะอาดแล้วใส่กลับไปใหม่แล้วก็ลองเปิดเครื่องดูปรากฏว่าเครื่องกลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถนำไปกลับใช้งานต่อได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแปรงถ่านทำความสะอาดเสร็จแล้วอาการยังไม่หายนะครับสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือตัวทุ่นเองนะครับซึ่งเราก็ค่อยมาทำคลิปกันให้ชมอีกเนาะถ้าเกิดว่าเราเจอเคสที่ทุ่นเสียนะอันนี้ก็จบเพียงแค่นี้เลยแบบง่ายๆนะครับที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราไปแกะนะครับทำความสะอาดกันดีกว่านะครับเพราะว่าดูจากด้านในแล้วฝุ่นเยอะมากนะครับใครที่ทำงานอย่างเงี้ยแนะนำว่าต้องหมั่นแกะออกมาทำความสะอาดบ่อยๆนะครับเพราะไม่งั้นก็จะทำให้เกิดอาการแบบนี้ได้ง่ายๆเลยนะครับอันนี้ยังโชคดีนะที่ว่าตัวทุ่นนะครับมันยังไม่ไปด้วยเนาะเป็นแค่ที่แปรงถ่านเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแกะทำความสะอาดกันเลยดีกว่าไหนๆก็ได้รื้อแล้วเนาะ ตอนรื้อก็เหมือนเดิมครับการทำความสะอาดไม่ยากเนาะเราก็ดึงตัวแปรงถ่านออกก่อนนะครับ ดึงออกไว้แค่ประมาณนี้พอไม่ต้องถอดสายก็ได้นะถ้าให้ดีนะครับตัวแปรงถ่านก็อาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้เนาะตัวหนึ่งก็คู่หนึ่งประมาณ 70-80 บาทของแท้เลยนะครับ แค่นี้ต่อไปนะครับก็ให้เรายิงน็อต4ตัวนี้ออก ให้ดูครับดู อันนี้คือทำงานเฟอร์เนาะไปขัดไม้บ่อยๆนะครับเนี้ยก็เพราะฉะนั้นแนะนำว่าหมั่นถอดออกมาทำความสะอาดแล้วฝุ่นออกบ่อยๆนะ นี่คือตัวทุ่นนะเราสามารถเช็คได้นะครับถ้าใครอยากเอาไปเช็คเนาะดูด้วยตาเปล่าก่อนเลยเบื้องต้นนะครับว่าอะไรเสียหายไหมแต่นี้เท่าที่เราลองเนาะก็กลับมาใช้งานได้ปกติทำแค่ความสะอาดก็พอนะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ทำความสะอาดอะไรให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ผมสังเกตดูแล้วนะครับด้านใน มีสนิมขึ้นด้วยนะพวกฟิวคอยนะครับ แล้วก็ตรงทุ่นด้วยนะคาดว่าน่าจะเกิดจากความชื้นเก็บไว้ในที่ที่มีความชื้นมากไปนะครับก็เลยทำให้เกิดสนิมได้อย่างนี้อันนี้ก็ต้องเป็นข้อที่ต้องระวังเนาะในการเก็บรักษานะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็ทำความสะอาดนะครับขัดออกให้นะครับก่อนที่จะใส่กลับเข้าไปใหม่เนาะโอเคตอนนี้เราก็ทำความสะอาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรานำตัว ทุ่นใส่กลับที่เดิมนะครับ ก็คือประกอบกลับนั่นแหละ เดี๋ยวผมขอแปรงถ่านพวกนี้ออกก่อน จะได้ประกอบง่ายๆเนาะ ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนแปรงถ่านไปให้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีรอยแตกเนาะ ตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับ ประมาณ 70 กว่าบาทนะฮะ ก็แปรงถ่าน bosch แท้เลยนะครับ ตรงรุ่น แนะนำกันนิดนึงนะครับสำหรับถ้ากรณีที่มีฝุ่นเยอะแบบนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเช็คตรงช่องแปรงถ่านตรงนี้ ให้สะอาดนะครับ แปรงถ่านที่ดีนะครับ มันต้องหลวมนะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเสียบลงไปแล้วมันฝืดอันนี้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาออกมาทำความสะอาดกันให้สะอาดเลยนะครับ ประมาณนี้ ประกอบกลับเสร็จเรียบร้อยเนาะที่เหลือก็ใส่ฝากลับที่เดิม โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเทสเปิดเครื่องกันเลย อันนี้ผมก็เสียบปลั๊กเรียบร้อยนะ เรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เครื่องกลับมาทำงานได้เป็นปกติแล้วนะครับ กับ bosch GWS 060 เนาะ ตอนแรกก็นึกว่าทุ่นจะไปด้วยนะ เพราะเราเปิดเครื่องดูแล้วเสียงเหมือนทุ่นช็อตเลยนะครับ แต่ผลปรากฏว่าเอาไปแกะเช็คดูแล้วนะครับ ก็เจอกันที่แปรงถ่านเนาะ ฝุ่นมันเยอะมากเลยนะครับ ก็แปรงถ่านออกมาทำความสะอาดกันหน่อยนะครับ แล้วก็ ประกอบเข้าที่เดิมก็กลับมาใช้งานเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็สามารถทำเองกันได้ที่บ้านได้ง่ายเลยนะ ถ้าเกิดว่าเจอปัญหากันลักษณะประมาณนี้ อันนี้โชคดีไปนะครับที่เราไม่ได้เปลี่ยนทุ่นด้วย ไม่งั้นราคาซ่อมก็อาจจะแพงไปอีกเนาะแต่จริงๆแล้วอะไหล่ของพวกเครื่องเจียร์ตัวนี้ไม่ได้แพงมากครับ ถ้าทุ่นเสียก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะ หรือว่าถ้าฟิวคอยเสียก็ 200 กว่าบาทเหมือนกันพอๆกันนะครับในเรื่องของราคา แต่เนี้ยเปลี่ยนแค่แปรงถ่านใหม่ไปชุดหนึ่งก็ใช้งานกลับมาได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนสาเหตุเนาะหรือว่าวิธีการดูแลรักษานะ ก็จากที่เราเปิดเครื่องให้ดูแล้วนะ ก็จะเห็นว่าฝุ่นนะครับเต็มเครื่องเลย เพราะว่าอันนี้ลูกค้าเน้นเอาไปใช้ขัดในงานไม้เนาะฝุ่นมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครใช้งานลักษณะนี้นานๆทีนะครับ มีปั๊มลมอยู่แล้วนะ เป่าไปเลยครับ เอาปั๊มลมเนี้ยเป่าตรงเนี้ยลงท้ายนะครับ เป่าออกให้หมดเลย หรือไม่ก็ให้ดีหน่อยก็แกะนะครับ ตัวขาครอบออกนะครับ เป่าพวกด้านในให้หมดเลยนะครับ หรือจะแกะหัวเกียร์เนี้ยดึงทุ่นออกมาเป่าด้วยก็ยิ่งดีนะครับ อันนี้วิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นเนาะ ซึ่งสาเหตุก็อย่างที่บอกไปฝุ่นนั่นแหละครับ เข้าไปทำให้มันอุดตัน แล้วก็ระบายความร้อนไม่ดีดีไม่ดีนะ อาจจะทุ่นช็อตด้วยนะครับ แต่นี่โชคดีไปนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปซ่อมเครื่องเจียร์ตัวนี้นะครับ กับของ bosch GWS 060 ก็มีประมาณนี้เนาะก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปซ่อมแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเนาะใครที่มีปัญหาอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ครับ อันไหนที่เราตอบได้แล้วก็จะเข้าไปตอบให้นะ